หมงจ้า channel สวัสดีครับผมขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่โลกแห่งการเล่าขานตำนานเครื่องรางของขลังไทย รวมไปถึงเรื่องราวแปลกประหลาดมหัศจรรย์ลึกลับ พันลึกต่างๆ และสำหรับในคลิปนี้ทางช่องของเราจะนำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรนั้นก็ขอเชิญทุกท่านติดตามรับชมและรับฟังกันได้เลยครับผม
หินทรายเงิน หินทรายเงินถือว่าเป็นหินแห่งความร่ำรวย ลักษณะพิเศษของหินทรายเงินก็คือ จะมีเกล็ดทรายสีเงินระยิบระยับดูสวยงาม เชื่อกันว่าจะช่วยเรียกเงินเรียกโชคลาภ และเป็นตัวแทนของความเจริญรุ่งเรือง เงินทองและโชคลาภอีกด้วย นอกจากนี้ยังช่วยยกระดับจิตใจและช่วยให้ไปสู่ความสำเร็จได้ ช่วยเสริมสร้างความมั่นใจและลดความหวาดกลัว เสมือนจุดเทียนนำแสงสว่างในความมืดมิด ช่วยนำพาความหวังในชีวิตให้ไปสู่ความสำเร็จ ช่วยในเรื่องหน้าที่การงานและประสบผลสำเร็จในธุรกิจ นำมาซึ่งความมั่นใจและมีสัญชาตญาณที่ดีในการทำธุรกิจและการเงิน ช่วยเพิ่มความสามารถในการรับรู้ด้านความคิดและพลังงาน ช่วยนำมาซึ่งความเป็นผู้นำ เล็งเห็นคุณค่าในตัวเอง ทำให้โชคดีและมองโลกในแง่ดีด้วยครับผม
ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องราวสาระบันเทิงที่ทางช่องตั้งใจนำมาเสนอในคลิปนี้ ถ้าท่านชื่นชอบคลิปนี้หรือคลิปอื่นๆของทางช่องหมงจ้า Channel ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เข้ามากันเยอะๆนะครับ แล้วค่อยกลับมาพบกันใหม่ในคราวหน้าสำหรับวันนี้ขอขอบคุณทุกการติดตามรับชม และสวัสดีครับผม